ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเขาวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปอ่านั่งเรือลอดถ้ำไหว้พระขอพรเปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะเป็นงานกฐินเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ว่างก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะสวัสดีค่ะ หายไปใส่บางสองสามมื้อหนูมาอยู่
หายไป
<laughs> บ่เห็น เห็นแต่เพิ่น
ป่วยจนหายแล้ว ป่วยจนเริ่มปีแล้วนี่หายแล้ว
โอ้ย เครื่องปีอย่างมือเมืองสองสามมืออาทิตย์บางหันมาสองมือผู้
เอาก็เห็นเหรอ
เออเห็นจังไหน
แต่ได้ไอ้ไอ้ผ้าขึ้นไปละหายไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เออไปผ้าขึ้นไปทำส้มดาวเอ๊ะคือเห็นโผล่มาเลยวะก็เห็นโผล่เลยหายไปเลยว่าว่าป่วยหกเดือนนี่เพิ่งหายแล้วเนี่ยป่วยหกเดือน
ซื้อไปซื้อขนม อ๋อ ไปหาแพทย์หาหมอบ่
นะ
ไปหาหมอบ่ล่ะเจ้าของป่วยอ่ะ
ไปไปหกหกเดือน หายแล้ว ยาสูบเลิกเลยยาสูบ
เออ เลขท้ายอีหยังสิไปซื้อเลขนะมื้อแรกสิไปซื้อเลขเลข
หนึ่งสาม
นี่นี่สิเอาตัวนี้
หนึ่งสามสามหนึ่งก็สามสองสองเลขอ่านหมดอ่ะ
หนึ่งสามสาม
ไอ้งวดที่แล้วมันหาเก้ามันอ่านเนาะ
เจ็ด เดี๋ยวเฮา
ไปซื้อสี่เก้าก็
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะพี่น้อง
ไอ้ไอ้มากก็จำไม่ได้ว่าเลขท้ายมันอ่ะได้ปะ
บ่เดี๋ยวเขียนใส่มือหนูก่อนหนูจะลงมื้อแรงจะซื้อเลข
แปดเก้าก็เจ็ดเจ็ดแปดเก้าก็เจ็ดเจ็ดอ่ะแปดเก้า
ได้ห้าน้อยสองหมื่นมื้อนั้นมา
บ่โอ้มันถือว่าพาหมูมาบ่
บ่มามาอันเด้อันนี้เด้ลูกเคยร้านเคยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวซื้อขนม <laughs> ไปหาหมอในเด้อล่ะป่วย หายแล้วบ่
เดี๋ยวจะหนาไปหาหมอหมอหมอประจำ
อ่าได้ละ
เขาเลิกก่อนหายแล้ว
เดี๋ยวหน้าหนาวจังสีลงน้ำตกเพชรมันมันแฉอยู่แม่นบ่พ่อแฉบ่ได้ยินเด้อไว้เข้าออกมาก่อนสวัสดีค่ะ เอาน้ำลงอันเอาเอาลงสามแพ็คค่ะพี่
พาขึ้นท่านของเราพาขึ้น
ขออนุญาตอวยพรครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงรับพรก่อน <laughs> อนุโมทนาสาธุน้ำกันค่ะพี่น้อง
ครับผมแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีเงินใช้ค้าขายขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยเรียงเบอร์เฮงๆปังๆไวๆนะครับ
สาธุค่ะ
เอาเอาแพ็คลงเรือหมดเลยเนาะ
ค่ะ อ่ะพี่ ฝากยอดก่อน
ครับผม
ครบเนาะ
ครับ
<laughs> เกินไม่เป็นไรแต่กลัวไม่ครบ <laughs> ปะค่ะพี่น้องเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปนำกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นมาวัดถ้ำเขาประทุนบ่อยแน่เนาะค่ะ เพราะว่าการได้รับความเมตตาจากแม่ย่าขาวเนาะค่ะที่อยู่น้ำตกเพชรเนาะค่ะก็จะเป็นพญานาคก็จะเป็นงูจงอางเผือกมีงอนเนาะค่ะผู้ใดที่มีบุญบารมีมีวาสนาต่อองค์แม่ย่าอ่าลงน้ำตกเพชรก็จะเห็นเจี๊ยบเห็นเทื่อนึงเนาะค่ะตอนที่ลงน้ำตกเพชรเนาะค่ะเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกค่ะพี่น้องคนเฮาบ่มีบ่วงกรรมต่อกันกะบ่มีหยังดอกกะสิบ่มีภยันตรายหยังเกิดขึ้นกับเฮาดอกคำเดียวคือกรรมค่ะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดกับชีวิตเฮาเนาะค่ะพี่น้องที่จะเกิดภัยอิหยังก็สร้างกรรมทั้งนั้นค่ะเหตุกรรมดีให้หลายกว่ากรรมชั่วเนาะค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นพระประธานใหญ่เนาะค่ะสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรแผ่เมตตาก่อนเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะนี่เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะการที่เฮาจะขอพรขอโชคขอลาภให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องอันดับแรกเฮาต้องมีเมตตาแล้วก็แผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณเปรตสัมภเวสีอสุรกายทุกๆตนเนาะค่ะก่อนที่เฮาจะขอพรเมตตาเท่านั้นค่ะเมตตาดลบันดาลทรัพย์ค่ะที่สำคัญก็อย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่ตามสถานที่นั้นๆเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดได้เพราะบุญบารมีที่เฮาสร้างค่ะก็จะประมาณนั้นแหละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่ท้าววิรูปักษ์เนาะค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบมาตั้งแต่แรกอะน่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะสำหรับบารมีแม่ย่าขาวแล้วก็ท่านปู่เนาะค่ะให้โชคให้ลาภนับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะโดยเฉพาะแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะแล้วก็ตัวเลขประจำมื้อนั้นๆเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ผู้ใดที่ออกจากถ้ำเนาะค่ะก็อย่าลืมมาลอดใต้ท้องช้างใต้ท้องช้างแล้วก็ใต้ท้องพญานาคเนาะการที่เฮาลอดใต้ท้องปู่นาคราชเนาะค่ะขอพรได้หนึ่งข้อจะประสบความสำเร็จเนาะค่ะขอหน้าที่การงานก็เน้นหน้าที่การงานขอโชคลาภก็โชคลาภเนาะค่ะพี่น้องขอพรหนึ่งข้อเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิสับสนเนาะค่ะขอหนึ่งข้อตั้งจิตดีๆค่ะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องวันที่สิบหกตุลากะให้แนวทางไปแล้วเนาะค่ะสำหรับวัดเขาสิงโตเพราะว่าวัดเขาสิงโตงวดที่แล้วท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่นาคราชแม่ย่านาคราชวัดเขาสิงโตให้แนวทางห้าเก้าห้าหกเนาะค่ะผู้ใดติดตามกะน่าจะมีโชคงวดนี้ก็หายไปแล้วเนาะค่ะไปติดตามเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าปางประจำวันเกิดเนาะค่ะไว้สำหรับให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะไว้รวมทำบุญตามกำลังตามศรัทธาเนาะค่ะ ถัดมาใส่มือก็จะเป็นพระ ปางประธานหรือว่าปางต่างๆเนาะค่ะไว้ให้พี่น้องนั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็จะมีหนังสือสวดมนต์แล้วก็พุทธประวัติเนาะค่ะอยู่อ่ะชั้นว่างเนาะค่ะพี่น้องสามารถสวดมนต์ได้แผ่เมตตาได้ค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวรอญาติธรรมรอพี่น้องเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ ตรงที่พี่น้องเห็นเนาะค่ะพี่น้องตรงนั้นก็จะเป็นอ่าผ้าปางนาคปกเนาะค่ะเป็นองค์สีทองซึ่งมีความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะ ว่าเป็นอ่าก็จะมีดวงจิตท่านปู่นาคราชแล้วก็ องค์เทพเทวาเนาะค่ะที่เพิ่นรักสมรักษาโดยเฉพาะดวงจิตท่านปู่นาคราชก่อนที่จะเข้าปากถ้ำเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมแผ่เมตตาตรงนั้นเนาะค่ะจุดแรกหรือว่าจุดที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้เนาะค่ะในการแผ่เมตตาขอพรเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาจะขอพรประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับฐานบุญฐานบารมีของแต่ละคนที่สร้างมาบ่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้องขอให้ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านที่เห็นคลิปหน้าตอนนี้เนาะค่ะมีโชคมีลาภเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าตัวเลขนำโชคนำลาภประจำมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องวิทย์หนี้วิสินร่ำรวยค่ะพี่น้องมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สร้างบุญบารมีเนาะค่ะคนที่มีโชคมีลาภ ตลอดหรือว่าเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องคือคนที่มีบุญบารมีแล้ว ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกาบ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่ได้เดินทางเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้อง ขอเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญสร้างบารมีมื้อนี้เนาะค่ะอย่าลืมอธิษฐานจิตแล้วก็อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะร่ำรวยค่ะพี่น้องเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดสมบัติพร้อมๆกันค่ะ ผู้ใดที่ได้ โชคได้ลาภเนาะค่ะจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะอันดับแรกก็อย่าลืมให้พ่อให้แม่แล้วก็ทำบุญสร้างฐานบารมีต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะอธิษฐานจิตเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะอยู่คลิปวัดเขาสิงโตเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อมีโชคมีลาภจะได้ทำบุญสร้างบารมีต่อๆไปค่ะ สาธุบุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างมาด้วยดีด้วยชอบแล้วลูกหลานขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญให้ท่านปู่นาคราชแม่ย่าขาวงเทพเทวาเจ้าธรรมเจ้าที่เจ้าทานที่คอยรักษารักษา ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงจิตดวงวิญญาณเปรตสัมภเวสีอสุรกายทุกๆตนที่อยู่ณหุบเขา ประทุนแห่งนี้สาธุสาธุ มื้อนี้จะบ่ได้พาพี่น้องเข้าไปในถ้ำตรงช่องอันนั้น แสงพญานาคเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ้ำท่านปู่นาคราชแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเบิกทรัพย์กับแม่ย่าขาวของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ทางวัดก็จะมีบริการอ่านั่งเรือลอดถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ก็ผู้ใดนั่งเรือลอดถ้ำก็ให้ทิปมือน้องๆแน่เนาะค่ะค่าน้ำค่ากาแฟค่าข้าวเนาะค่ะพี่น้องจิตเมตตาค่ะเมตตาดลบันดาลทรัพย์โชคลาภแน่นอนค่ะ โชคดีค่ะพี่น้องอีกสองสามมื้อกะรัฐบาลก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะขอให้มีโชคมีลาภแตกบนล่างเหมือนงวดที่ผ่านๆมาเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้แล้วก็จะมีเหมือนแบบ ช่องคล้ายๆช่องงูเนาะค่ะเรื่อยเป็นปล่องไปเนาะค่ะมันปล่องพญานาคหั่นล่ะความเชื่อความศรัทธาไปมัน เรือลำหนึ่งค่ะ